สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ หลายๆครั้งที่ผมทำอาหารนะครับ ก็จะเป็นอาหารเหนือเนาะ เป็นแกงอ่อม อ่อมหมู อ่อมไก่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ผมอยากจะทำแบบแนวพี่น้องชาวอีสานบ้าง อ่อมหมูแบบอีสานนะครับ เวลาเราไปกินร้านอาหาร ร้านส้มตำอะไรเงี้ย มันก็จะมีลาบน้ำตกส้มตำแล้วก็จะมีอ่อมหมูเนาะนะครับ เวลาไปซื้อมาเนี่ยถ้วยแค่เนี้ย <laughs> วิญญาณหมูอ่ะมันแบบ มันบันได้น้อยเนาะเนื้อหมูเนี่ยครับบางเหมือนจะบาดมือเลย <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาทำเองนะครับแล้วของผมทำเนี่ยก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคือหลายๆคนทำได้แน่นอนนะครับมันไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่เลยเนี่ยผมเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมไว้เนี่ยครับนี่นะเครื่องแกงมันก็จะมีนี่นะครับอันนี้พริกแห้งนะครับแล้วก็ตะไคร้ซอยนี้ต้นหนึ่งมั้งหอมเท่าไหร่เนี่ยประมาณหกหัวนะครับอ่ะประมาณนะเอาโดยประมาณนะ ผมไม่เคยอันนี้จำสูตรไม่ได้หรอกอันนี้มะเขือเปราะนะครับผ่าแล้วแช่น้ำเกลือไว้มันจะได้ไม่ดำเนาะอันนี้เนื้อหมูเท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณสามขีดมั้งนะครับสันคอหมูเอามาซอยแบบนี้ นะ ส่วนอันนี้เป็น ผักที่เราจะเอาใส่ทีหลังนะครับใครชอบเผ็ดก็เอาพริกขี้หนูใส่ด้วยอันนี้ซุปหมูก้อน เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไปด้วยนะครับอันนี้ผักชีลาวนะครับ อันนี้ใบแมงลักอ่า ส่วนอันนี้เป็น อึ๊บ เดี๋ยวมันจะหล่น กวางตุ้งใบนะครับเอามามัดหนึ่งนะฮะแล้วก็หั่นหั่นหั่นประมาณนี้นะครับผักเนี่ยใส่เยอะๆครับแกงอ่อมอร่อยนะครับโอ้มันไม่มีที่วางวางไว้ตรงนี้แล้วนะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือปลาร้านะครับน้ำปลาร้าอันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกจ่าวิรัตเวลาผมไปทางเหนือแล้วผมผ่าน ช่วงอุทัยนะซ้ายมือนะผมจะแวะซื้อตลอดเลยคือมันไม่คาวไงใส่ส้มตำอะไรก็ได้แกงอะไรก็ได้อันนี้น้ำปลานะ นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายเลยเป็น รสดีอันนี้ไม่ต้องสงสัยทำไมเป็นก้อนมันชื้น <laughs> รสดีเกลือนิดเดียวแล้วก็ผงชูรสนะมันจะมีแค่นี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปโขลกก่อน เดี๋ยว อึ๊บโขลกเครื่องแกงก่อนเนาะเครื่องแกงที่เราจะโขลกมันก็มีแค่ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้หอมแดง แล้วก็ พริกแห้งแค่นั้นแหละมีประมาณสามอย่าง นะครับ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็โขลกนะครับให้พอแหลกนะไม่ต้องละเอียด ให้พอแหลกก็พอ เอาประมาณนี้ก็พอนะนะครับไม่ต้องละเอียดมากเนาะ แล้วก็เปิดแก๊สนะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะ ตั้งกระทะ ผมจะเอาพริกไปคั่วให้มันหอมหน่อยนะ แล้วเราก็เอาหมูเข้าไปรวนด้วยเลยครับ พอคั่วจนหมูเริ่มเป็นสีขาวเนี่ยผมก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปอีกหน่อย แกงเนาะมันก็ต้องมีน้ำหน่อยหนึ่งอ่าประมาณนี้ก่อนนะพอน้ำมันเริ่มกลับมาเดือดผมก็จะปรุงรสเลยนะครับผมก็ใส่ซุปไก่ไอ้ซุปหมูซุปหมูไปก้อนหนึ่งเลยนะครับ น้ำปลาร้า อันนี้น้ำปลานะ เกลือรสดีผงชูรสนะครับ ใส่ลงไป ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไปก็เติมได้นะครับ อ่อมหมูอีสานเนี่ยนะครับใครจะเอากระดูกอ่อนอะไรมาก็ได้นะ ผมว่าอันนั้นก็อร่อยดีนะครับปลาร้าน้ำปลาร้าใครไม่ชอบก็อาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เราจะใส่มะเขือไปในช่วงที่ มันร้อนๆอย่างเงี้ยมันเดือดนี่แหละนะครับใส่ตอนน้ำร้อนๆมันจะได้ไม่ดำ พอมะเขือมันเริ่มจะสุกแล้วผมก็จะใส่ผัก นี่ลงไปเลยนะครับกวางตุ้งเนาะ ทำแกงก็ง่ายๆอันไหนที่สุกสุกช้าก็ใส่ก่อนนะครับ น้ำมันแห้งเติมน้ำได้นะครับบางคนอยากซดซดน้ำร้อนๆ เดี๋ยวมันจะมีน้ำออกจากกวางตุ้งอีกหน่อยหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ผมตามด้วย พริกขี้หนูเลยนะครับ ผักชีลาว ใบแมงลักครับ เอาให้หมดเลยนะนี่ พอทุกอย่างเริ่มสลดแล้วผมก็ ปิดแก๊ส แค่นี้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้ว หม้อเนี้ยนะครับ ร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆมันแพงตรงเนื้อหมูนี่แหละอย่างอื่นเนี่ย ก็ไม่ได้แพงมากนะครับถ้าเรายิ่งเอาเนื้อหมูนะหมูเนื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกกว่านี้อันนี้เป็นสันคอไง ครับนี่อ่ะเสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็ ตักเลย นี่ครับอ่อมหมู ร้อน ดูควันดูควัน เป็นธรรมเนียมของผมอยู่แล้วเดี๋ยวต้องชิมให้ดู อืม ครับ ร้อนมาก อืม ข้าวเหนียวกับปลาเค็มย่างนะ เข้ากันมากเลยนะครับอันนี้ไปทำง่ายๆร้อยกว่าบาทได้หม้อขนาดนี้ ถ้าเราไปซื้อร้าน ที่เขาขายมันได้นิดเดียวเนาะอันนี้ทำกินสะใจกว่านะครับอลองไปทำดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมยังมีเมนูที่ทำกับหม้อทอดอะไรเยอะแยะเนาะนะครับคือลามากไม่ได้แล้วผมหิวข้าว <laughs> ขอบคุณนะครับ